ครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับห่างหายไปนาน นะฮะแล้วก็ มาดู แผนเรา นะครับ มาดูแผนเรากันนะครับ ว่าแผนเราจะไปยังไงกันต่อ นะครับ จริงผมติดเรื่อง โฟนะครับ ไม่ได้บันทึกโฟให้พวกพี่เลยนะครับ แต่ก็พยายาม <laughs> เรียกอะไร พยายามทำให้ได้นะครับ พยายามทำให้ได้นะครับ มีช่วงจังหวะที่แบบ สัญญาณเน็ตดีนะครับ แล้วก็ช่วงจังหวะที่ผมติดธุระนู่นนี่นั่นนะครับ ก็กลายเป็นว่า ไม่ค่อยตรง ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยนะครับ ตอนนี้ก็แค่ได้คุยกับพี่ๆนะครับ ในการ วางแผนเทรดนะครับ เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่ามันก็มี ในส่วนของ ห้องกิจกรรมนะครับ แล้วก็ห้องที่เป็นพาย A8 4อยู่แล้วด้วยนะครับทีนี้ก็ อะไรมันจะวุ่นหน่อย <laughs> นะครับแล้วก็มันมีห้องเทรดมือเพิ่มเข้ามาอีกหน่อยนะครับก็เลยยิ่งต้องวุ่นเข้ามาอีกนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น มาดูแผนกันดีกว่าครับนะฮะมาดูแผนกันดีกว่านะครับ จาก ตอนนี้นะครับ ระบบโฟนะครับ มันเปิด long นะครับ เปิด long อยู่ในกลุ่มนะครับ เปิด long อยู่ในกลุ่ม แล้วก็ทิศทางการมองนะครับรับต้านก็ แนวนี้เลยนะครับ ที่สามารถเอาตัวเลขรับต้านของผมนะครับ เข้าไปได้ใช้ได้เลยนะครับ ก็แนวรับ 935 นะครับ 935 936 ผมก็มองอยู่ว่าประมาณเนี้ยนะครับ น่าจะยังรับได้อยู่นะครับ เมื่อเช้ามีจะแบบฉลับหลุดขึ้นมาแล้วเด้งกลับขึ้นไป ค่อยใจชื้นนิดนึงนะครับ แต่ภาพรวมเราก็เรียกอะไรอะ sideway นะครับ sideway อย่างนี้ไม่ค่อยดีเลยนะครับไม่ค่อยดีเลยนะครับ ขึ้นเร็วนะครับก็ลงเป็นชั้นเป็นน้ำตกเลยขึ้นเร็วแล้วก็ดึงมาอีกนะครับ ขึ้นเร็วแล้วก็ดึงมา ปุ๊บลงมาแล้วก็จะดึงขึ้นไปอีกนะครับอย่างนี้ robot อาจจะปวดหัวนิดนึงนะครับ ไม่ใช่แค่ robot คนก็ปวดหัว <laughs> นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นแผนพวกนี้นะครับ ยังไงก็ต้องทะยานขึ้นมาอย่างเดียว นะครับ โดยมีแนวต้านนะครับ ก็ 943 942 943 นะครับ 943 945 นะครับ แล้วก็หวังว่านะครับ ผมหวังว่าพรุ่งนี้นะครับ ดาวโจนส์ ลบเล็กน้อยอยู่นะครับนะครับคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะขยับขึ้นไปนะครับถ้าลงมากว่านี้นี่เซ็ตมันแย่แล้วนะครับ ถ้าต้องการให้อยู่นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ เซ็ตกันเหมือนกันเลยนะครับเคลื่อนไหวแบบนี้เลย <laughs> นะครับ ขึ้นดันเร็วปุ๊บแล้วทิ้งไปน้ำตกเลย ขึ้นดันเร็วทิ้งไปน้ำตกเลย แบบนี้มันจะเล่นยังไงวะเนี่ย <laughs> ครับ ไม่มีเทรนนะครับช่วงนี้บอทจะโดนกวดเอากำไรออกไปเยอะเลยนะครับเดี๋ยวถ้าเป็นเทรนปุ๊บก็จะดึงกลับมานะครับ ก็เราก็ลุ้นให้ช่วงนี้มันผ่านไปให้ไวนะครับเพื่อที่จะเล่น ง่ายๆนะครับไม่ต้องแบบมาเล่นแบบรายวันเด้งดึงเด้งดึงอย่างนี้ลำบากนะครับลักษณะนี้ลำบากนะเพราะฉะนั้น TFEX นะครับเราก็ลุ้นไปข้างบนรวมทั้งปู่ด้วยนะครับเราก็ลุ้นให้ปู่ขึ้นไปยืน9459 9ไม่ใช่ครับ1457หรือว่า1460นะครับ นะยังไม่ดึกเลยนะชักงงแล้วนะครับนะก็ลุ้นให้มันผ่านตามเส้นนี้ครับให้มันผ่านตัว แนวรับที่มันเคยอยู่นะครับก็มันกลับมาเป็นแนวต้านแล้วก็หวังว่าให้มันผ่านไปได้นะครับมานะครับตลาดเขียวก็จะดี <laughs> นะครับก็จะดีกับเรานะครับ แวะมาดู ทองกันบ้าง นะครับเอาดันอย่างเดียวเลยนะครับดันขึ้นมาเรื่อยๆดันขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้ก็ หวังว่านะครับหวังว่าจะขึ้นมาสักเนี่ยครับประมาณเนี้ยนะ2650นะครับจากตรงนี้ไปอีก50จุดเราก็หวังว่ามันน่าจะขึ้นไปได้นะครับน่าจะขึ้นไปได้เพราะมันโดนทิ้งนะครับมันโดนทิ้งมาหลายวันแล้วนะครับทิ้งแบบลงลิฟต์เลยนะครับเน้น rebound เนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีแรงซื้อนะครับกลับขึ้นไปเพื่อเก็งกำไรนั่นแหละนะครับ ทองคำ นะทองคำนะฮะตอนนี้ก็โอเคฮะยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับในระบบนะครับก็นอกจาก งานเรียนงานสัมมนานะครับถ้าชอบใจนะครับก็สามารถมาร่วมแจมกับเราได้ นะครับ มาเจอคนเก่งๆมาเจอคนเจ๋งๆนะครับคนพวกนี้ไม่ค่อยจะออกมา โลกภายนอกสักเท่าไหร่นะครับผมเองก็เช่นกันนะครับก็นั่งเทรดเลยสิ <laughs> นะก็นั่งทำงานเลยก็นั่งดีไซน์ระบบอะไรประมาณนี้นะครับอันนั้นถ้าใคร มาร่วม แจมกับเรานะครับก็ได้เข้ามากลุ่มพันธมิตรนะครับพันธมิตร ร่วมกระบวนการเทรดเดอร์ <laughs> เหมือนกระบวนการสามสีนะครับ นะครับเราก็ มีผู้ทรงภูมินะครับนะครับอะไรที่คิดได้เราก็สามารถเขียนเทรดได้นะครับมันก็จะดีนะฮะจะดีคนใช้ระบบนะครับเพราะฉะนั้น ภาพรวมนะครับทองคำก็อย่างที่บอกครับผมก็มองนู่นเลย2526นะครับ2650ประมาณนั้นแหละนะครับนะฮะขออนุญาตมองแหงนมองขึ้นไปก่อนนะครับส่วน TFEX ก็ลุ้นให้ขึ้นเหมือนกัน นะครับโอเคครับพี่ๆนะฮะก็ ประมาณนี้นะครับเอาแก้คิดถึงก่อนนะครับเอาแค่คิดถึงกันก่อน โอเคครับพี่ๆสวัสดีครับ